ดราม่าจนได้ นิวเคลียร์เจอเหน็บให้ถามแต่ไม่กล้าตอบแบบนี้เรียกว่า แม้จะออกมาเคลื่อนไหวหลังมีประเด็นลือเตียงหักระหว่าง นิวเคลียร์เพชรจ้า ที่สาวนิวเคลียร์ ออกมาโพสต์ว่า เอาจริงนิวไม่ลงรูปกันมาตั้งแต่มกราละ นิวกับพี่เพชรก็ไม่เคยพูดอะไร แต่พอนิวทำช่องที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนมีข่าวอีกละพร้อมทำเดือนนี้ ก็ดันมีข่าวออกมาพอดี ถามคนอื่นได้นิวปรึกษาเรื่องช่องกับพี่ในวงการหลายคนมาก กลับบอกว่านิวสร้างกระแสนิวสร้างยังไงหรอ ไม่ได้พูดไม่ได้ทำอะไรเลยใครจะพูดยังไงนิวไม่ว่าแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า นิวไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึกมาล้อเล่นมาสร้างกระแสให้ตัวเองแน่นอนส่วนช่องนิว เรื่องคำถามที่จะตอบ 20 คำถามเนี่ยทีมงานก็เป็นคนช่วยคิดเพราะใครๆก็ทำมาตอนเปิดช่อง นิวก็เลยโพสต์ให้ถามเพราะคิดว่าน่าจะดีถ้าตอบในสิ่งที่คนอยากรู้มากกว่าคิดคำถามเอง คนก็ถามถึงเรื่องที่เป็นข่าวนิวก็ต้องตอบในรายการและเป็นนิวสร้างกระแสให้รายการตัวเองไปอีกใช่ไหม ถือว่านิวได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เคยสร้างกระแสอะไรให้ตัวเองเลยจบข่าว ส่วนเรื่องอื่นถ้าเราพร้อมจะพูดอะไรเดี๋ยวเราพูดเองนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจล้นหลาม แต่ก็มิวายจอดดราม่าต่อ เมื่อมีชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์แซะอีกว่า พูดว่าเลิกแล้วมันยากหรือไง ซึ่งก่อนหน้านี้สาวนิวเคลียร์ก็จอดดราม่าเรื่องตอบคำถามไปแล้วว่า เปิดให้เขาถามแต่ไม่กล้าตอบ เขาเรียกว่าอะไรคะ งานนี้สาวนิวก็ได้เข้ามาตอบว่าอ่านจบหรือเปล่าว่าจะตอบที่ไหน ซึ่งจากการส่องอินสตาแกรมชาวเน็ตที่เข้ามาแซะพบว่าเป็น account ไม่มีตัวตนไม่มีการโพสต์ภาพ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆหรือที่หลายคนเรียกว่าอวตารนั่นเองอย่างไรก็ตาม เรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาก็รอติดตามคำตอบจากปากเจ้าตัวเองดีกว่านะจ๊ะ